อันไหนอะน้องอ่ะ
ใส่กัน
อ้าว
ตู่อะตู่ถ่ายกับน้องปอไหม
เออว่ะ ไหนอะ
ไปน้องอยู่นู่น นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้
ยอมใครที่ไหนอะ ยอมใครที่ไหน
อะไรนะพี่คชาชมว่าพวกหนูสวยเหรอ
ชื่อชาเลยนะ
เออไป
ชาชา
เจอกันนะพี่ชาค่ะ
เจอกันเราเจอกันทุกรอบเลย
ขอบคุณนะ ค่ะ บาย
ขอบคุณนะครับ
หว่ บายหว่ แม่ถ่ายรูปกับพี่คชาไหม โชคดีนะน้องปอพี่ชาค่ะ น้องหนิมน้องพัท
ชาขึ้นรถแล้ว พี่ปอครับ พี่ปอ
โชคดีนะน้องปอน้องหนิมน้องพัชชา น้องพัชชา
ขอนั่งก่อน กินก่อนสิ
พี่ไอ้เก๋เอาข้างหน้าออกมา
ขอบใจ
ใจ เออขอตรงนี้แหละ ตอนนี้รู้จักใคร
ขอใคร
ชา
อ่า
ขอบคุณค่ะ ว้าว
เออพัชชาอยู่พัชชาอยู่ไหน
เจอกันนะน้องปอ บ๊ายบายจ้า น้องหนิมน่ารักจังเลยบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ
ถูกต้องดู อุ้ยพูดพูดชื่ออ่ะ